หน้าของเรานะคะก็จะมันมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นสิว น้องๆคะพี่ป้อขอเล่าหน่อย เคยเป็นกันไหมคะ ก่อนที่จะถึงวันสำคัญเนอะเราตื่นเต้นจนสิวเราขึ้นทั้งๆที่เราเตรียมตัวอย่างดี อยากจะไปสวย อยากจะไปงานแต่งงาน อยากจะไปเดทกับเพื่อนๆ แต่ว่าสิวก็ขึ้นมาซะก่อนแล้วค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวฮอร์โมนแห่งความเครียดของเรานะคะ มันถูกกระตุ้นและไปทำให้ตัวต่อมไขมันของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น หน้าของเรานะคะก็จะมันมากขึ้น แล้วเราก็จะเป็นสิว แต่ถ้าเกิดเราเป็นสิวนะคะ แล้วเราไปจับไปแงะไปแกะมันนะคะ ก็จะเกิดการอักเสบ ดังนั้นควรที่จะทาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยระงับหรือว่าลดความมันบนใบหน้า ก่อนที่จะถึงวันสำคัญของเรานะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นพี่ว่าแนะนำว่าควรจะมีสารสกัดที่ชื่อว่า salicylic acid ค่ะ เพราะว่า salicylic acid เนี่ยช่วยระงับความมันบนใบหน้าได้ค่ะ จริงๆเราสามารถที่จะทาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดที่ชื่อว่า salicylic เนี่ยได้ทุกๆวันเลยนะคะ โดยเลือกเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ค่อยสูงนะคะ อย่างเช่นประมาณ 1% นะคะ ทาทุกวันสำหรับคนที่มีหน้ามันอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนที่จะถึงวันสำคัญของเราที่เราจะตื่นเต้นและทำให้ตัวต่อมไขมันของเราทำงานหนักขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าทาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกวันจะลดความมันบนใบหน้าและช่วยผลัดเซลล์ผิวของหน้าเราได้ นอกจากนั้นนะคะ salicylic acid เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดการเกิดเชื้อแบคทีเรียนะคะ หรือว่าต้านการทำงานของแบคทีเรียทำให้เราลดการเกิดสิวได้ด้วยค่ะ